วิธีใส่ยางครอบหลอดไฟกันแสงแยงตานะครับสำหรับหลอดไฟของเรือนไมล์ผมเชื่อว่าหลายๆรุ่นหลายๆค่ายนะครับจะมียางครอบสีฟ้าๆตัวนี้ครอบหลอดไฟอยู่นะครับทุกท่านแต่ปัญหาหลายๆอย่างเกิดขึ้นเมื่อเราทำการเปลี่ยนหลอดไฟแล้ว ช่างไม่ยอมใส่กลับให้นะครับเพราะว่าใส่ไม่ได้นะครับหรือบางอันมันอาจจะแข็งกรอบเปื่อยละลายไปก็เป็นไปได้นะครับแต่วันนี้นะครับ ในเคสที่มันปกติเราจะทำการนะครับใส่คืนให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับซึ่งมันจะมีเทคนิคตามนี้นะครับใส่แบบนี้เลยแบบตอนที่ทุกท่านได้เห็นในคลิปตอนนี้นะครับก็สวมลงไปตามปกตินี่แหละแต่ค่อยๆสวมนะอ่าแล้วก็ค่อยไล่ลมออกทีหลังนะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรหนึ่งเทคนิคในการใส่นะครับ ยางครอบหลอดไฟกันแสงแยงตา